วันนี้เราจะมาทำแกงบ้านๆ อีกหนึ่งเมนูของคนใต้เลยค่ะ แกงคั่วพริกหมูใส่หนัง หรือว่าแกงคั่วพริกหนังหมูเนี่ยคืออันเดียวกันเลยค่ะ หนังหมูเนี่ยก็คือเป็นการถนอมอาหารของคนภาคใต้ในสมัยโบราณค่ะ
รสชาติมันจะคล้ายๆ แหนม มันจะออกเปรี้ยวๆ สักหน่อยค่ะเพื่อนๆ
ก่อนจะนำไปแกงเนี่ยก็ต้องไปเอาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราจะแกงคั่วพริก ในส่วนของพริกแกงเนี่ยก็จะใช้เป็นเครื่องแกงพริกเลยค่ะ เครื่องแกงพริกเนี่ยเขาจะมีรสชาติของพริกไทยดำเยอะ สีของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะเข้มมากกว่าแกงกะทิค่ะ แต่รสชาติเขาจะเผ็ดร้อนเข้มข้นมากกว่าค่ะเพื่อนๆ ละลายพริกแกงกับเคยให้เข้ากันค่ะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง น้ำแกงเดือดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะตามไปด้วยหนังหมูเลยค่ะ ใส่หนังหมูลงไปแล้วก็คนทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ
การปรุงอาหารเมนูนี้ในภาคใต้
แต่ละพื้นที่อาจจะกินแตกต่างกันไปค่ะ บางบ้านบางพื้นที่ก็อาจจะเอาไปต้มกะทิค่ะ บางบ้านบางพื้นที่ก็อาจจะไปต้มข่าน้ำใสค่ะ ต้มขี้มิ้นก็ได้ค่ะ บอกเลยว่ามันก็อร่อยทุกเมนูค่ะ แกงคั่วพริกหนังหมู แต่วันนี้ตำจะใส่ลูกเขือพวงลงไปด้วยค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบผักก็เราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แกงธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ ปกติคือเน้นเนื้อไปเลยค่ะ แต่วันนี้พอดีในตู้เย็นมีมะเขือพวงอยู่ มันจะเหี่ยวแล้วก็เลยเอามาใส่สักหน้อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ใส่มะเขือพวงลงไปเพิ่มความหอมโดยการใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน้อยหนึ่งค่ะ กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นมากๆ เลยค่ะ ชาติแกงเนี่ยก็จะออกมีความเปรี้ยวๆ สักหน้อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ใครที่ยังไม่เคยกินนะ ลองกินเมนูนี้ดูเลยค่ะ แกงคั่วหอมๆ กินกับข้าวร้อนๆ ผักสดๆ กรอบๆ รับรองว่าติดใจ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของลูกชายที่บ้านเลยค่ะ ใครที่ชอบเมนูบ้านๆ แบบนี้นะ ต้องลองค่ะ